หลังผ่าตัดคลอดจะมีเพศสัมพันธ์ได้ตอนไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่องเพจของ Facebook นะคะ ก็ป้าปอจ้อเรื่องคุณแม่ดูแลลูกนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาแนะนำในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์หลังผ่าตัดคลอดนะคะ หลังผ่าตัดคลอดเราจะมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม มีได้นะคะ ตอนไหนดีล่ะ ก็คืออย่างน้อยสองสัปดาห์นะคะ เพราะว่าสองสัปดาห์ขึ้นไปนี้ ร่างกายของคุณแม่ก็จะเริ่มดีขึ้น ตัดไหมแล้ว แต่ว่าถ้าคุณแม่ยังไม่พร้อม หมายถึงว่ายังเจ็บแผลอยู่ เนื้อตัวยังไม่แข็งแรงเลย ยังเจ็บหน้าท้องอยู่ เคลื่อนไหวก็ยังไม่สะดวก แบบนี้คุณแม่ก็ต้องรอก่อนนะคะ คุณพ่อด้วยนะคะ ต้องรอก่อนนะคะ ใจเย็นๆ แต่ถ้าคุณแม่มีความพร้อม ไม่เจ็บแล้ว น้ำคาวปลาหมดแล้ว ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ ต้องสองสัปดาห์ขึ้นไปเลยนะคะ ในท่าที่ไม่รุนแรงนะคะ เพราะว่าไม่มีแผลที่ช่องคลอดก็จริง แต่มีแผลที่หน้าท้อง แล้วก็มีแผลที่มดลูก เพราะฉะนั้นการร่วมเพศในท่าที่รุนแรงก็อาจจะทำให้คุณแม่ได้รับบาดเจ็บหรือมีเลือดออกได้ ในช่วงนี้ก็ควรจะใช้ถุงยางอนามัยไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ท้องนะคะ เผื่อมีไข่ตก เพราะว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณแม่คนไหนจะมีประจำเดือนมาเมื่อไหร่ ถ้าคุณแม่มีประจำเดือนเร็ว ก็แสดงว่ามีการตกไข่เร็ว อาจจะทำให้ท้องได้นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือควรจะรอให้ สี่ถึงหก สัปดาห์หลังคลอดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน้ำคาวปลาของคุณแม่ก็จะหมดแล้ว แผลก็จะดีแล้วแน่ๆ ซึ่งในช่วงที่ยังไม่มีการคุมกำเนิดนี้ก็ควรจะใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วยทุกครั้งนะคะ คำตอบของการมีเพศสัมพันธ์หลังผ่าตัดคลอดก็คือ ร่วมเพศได้เมื่อคุณมีร่างกายที่พร้อม จิตใจที่พร้อมนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ยังกังวลอยู่ ยังเจ็บแผลอยู่ ไม่พร้อม จิตใจไม่พร้อมแบบนี้ก็ไม่มีความสุข คุณพ่อก็ต้องใช้ความสามารถนะคะ เตรียมให้คุณแม่มีความพร้อม ไม่บังคับขู่เข็นกันนะคะ มีได้ แต่ว่าคุณจะต้องพร้อมก่อน แล้วก็ตอนนั้นไม่มีน้ำคาวปลาแล้วนะคะ แต่บางคนก็อาจจะให้นมลูก คุณแม่ยังมีกลิ่นนมอยู่เลย แบบนี้ก็แล้วแต่คู่สมรสเลยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็แนะนำเรื่องดีๆเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ